คุณรู้ไหมว่าความสุขที่แท้จริงของพวกเราคืออะไร คือการได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตแบบบ้านๆ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่พิเศษมากมาย แต่เรารับรู้ได้ถึงความสุข และรอยยิ้มของคนในชุมชนที่มีต่อพวกเรา แค่นี้ก็เป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดแล้ว การเก็บเห็ดป่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่คนไทยในภาคอีสานมาอย่างยาวนาน และรวมถึงชาวบ้านในตำบลนาเลียงเช่นเดียวกัน เพราะในหน้าฝนของทุกปีจะมีเห็ดเกิดอยู่ตามป่าเป็นจำนวนมาก และชาวบ้านก็อดไม่ได้ที่จะออกหาเห็ดป่า ส่วนใหญ่เพื่อไปประกอบอาหารและจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ในครอบครัว การเก็บเห็ดป่าในพื้นที่ตำบลนาเลียง ถือเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งได้รับการบอกเล่าเรื่องราวและองค์ความรู้ ให้รู้แหล่งเห็ดธรรมชาติ รู้จักลักษณะของเห็ด วิธีการจัดจำแนกชนิดของเห็ดป่า รวมถึงแนวทางในการใช้ประโยชน์ของเห็ดป่าในด้านต่างๆ โดยอาศัยวิธีการสังเกต ประสบการณ์ ความคุ้นเคย การติดตามผู้ใหญ่ออกไปเก็บเห็ดป่า และการสอบถามจากผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งความรู้ที่ได้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ในการใช้ประโยชน์ของการเก็บเห็ดป่าได้
กรุบครับผม
หลังจากที่ได้เห็ดมาแล้ว ก็จะนำเห็ดมาประกอบอาหาร โดยเริ่มจากการลอกเศษดินที่ปลายโคนเห็ดออกก่อน และนำไปล้างน้ำให้สะอาด ก่อนที่จะเอาไปต้ม เพื่อเอาความขมออก โดยจะใส่ใบฝรั่งเพื่อที่จะลดความขมเร็วยิ่งขึ้น นำข้าวเบือกับพริกมาโขลกให้ละเอียด ก่อนที่จะนำใส่ลงไปในหม้อแกง และปรุงรส สุดท้ายใส่ใบแมงลักเพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกง ตักใส่ชามเป็นอันเสร็จสิ้น
เวลาแม่เห็นเห็ดแล้วแม่รู้สึกแบบใด
ตื่นเต้นดีใจ จิ้มเอา จิ้มเอา จิ้มเอาแล้วเนาะ <laughs> ตื่นเต้นดีใจ สิได้ขาย
เก็บแต่ละเทื่อได้หลายอยู่บ่จ๊ะ
แต่ละเทื่อบ่ ได้เต็มกะต่านี่แหละนี่ มื้อนี้มันค่ำแน่ มันก็เลยได้บ่หลาย
พอได้เห็ดแล้วแม่เอาไปเฮ็ดหยังแน่
เอาไปนึ่ง ไปแกง ถ้าได้หลายก็ขายนำ เทื่อละ 100
เห็ดนี่มันสิออกช่วงใดหลายสุดจ๊ะ
ช่วงฤดูฝนตกบ่อยๆ มันจะออกเห็ดยูคาลิปตัสนี่นะ
เวลาแม่เก็บเห็ดแม่มีความสุขอยู่บ่จ๊ะ
มีความสุข ได้เห็ดหลาย เห็นเห็ดหลายๆ มีความสุข เก็บกะคัก